สวัสดีครับเมนูบ้าน ๆ ทำทานง่ายๆวันนี้เราจะทำห่อหมกหัวปลาแซลมอนกันอ่ะโอเคมาดูส่วนประกอบส่วนประกอบก็มีหัวปลาแซลมอนพร้อมก้างพร้อมอะไรเงี้ยล้างให้สะอาดแล้วก็มีผักลวกจะกินอะไรมีใบยอกับ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ผักนี่ต้องลวกก่อนนะถ้าไม่ลวกแล้วมันจะเยิ้มน้ำมันจะเยิ้ม เนี่ยต้องเอามาลวกก่อน
แล้วก็มีพริกแกง
น้ำพริกแกง
แล้วก็กะทิแล้วก็ไข่
กระชาย
มีกระชายด้วยกระชายตำกระชายนี่
ไม่ครบเลย เดี๋ยว บอยตักกระชายใส่หม้อ นั่นแหละน้ำพริกสัก3 ช้อน เดี๋ยวเรา
อ่ะขั้นแรกเราก็
เอากะทิใส่ลงไปเราใส่พริกแกงไปแล้ว3 ช้อน
พริกแกง3ช้อนแล้วก็กระชาย
ใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่กะทิ เยอะแค่ไหน
กันปล่อย ใส่ พอ น้ำตาลหน่อย น้ำตาลทราย
พอไหม ครึ่งช้อน
อีกเท่านั้น พออีกนิดเดียวนิดเดียว ไม่ชอบ พอไหมอีกหน่อย ทีนี้เราก็กวน อยู่ข้าง
อ่ะกวนข้างเดียว
ตอนนี้เราก็ใส่เนื้อปลาไป แล้วเราก็ใส่นี้
นี่หัวปลาแซลมอนเราซื้อมาจากร้านแซลมอนเลิฟซื้อทิ้ง10หัว <laughs> กินหมดแล้ว
เนี่ย50 บาทยังเหลือก้างอีกเลย
เขาได้ทั้งหัวทั้งก้างนะสุดยอด
บอยไปแนะเขาไม่ได้หรอก ใส่นี้ใส่นี้แล้วก็กวนมันไปอย่างนี้แม่พอ
ตอกไข่แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ
1 ชั่วโมง
พอกวนได้ที่แล้วเราก็
ใส่ใบรองก้นชอบผักเราก็ใส่เยอะเพราะนี่เราทำกินของเราเองเราชอบ
เราเอาผักอะไรก็ใส่ลงไปก้นกระทง
ถ้าเราทำเองจะผสมก็ได้
ใบยอก็ลำปีก็ได้โหระพาก็ได้
ผักกาดขาวนี่เราก็เอาเท่าที่เรามีในบ้าน
แล้วก็ตักหัวปลาใส่เข้าไป
เนี่ยพอสุกแล้วเราก็ค่อยใส่ไอ้นี่ ใส่ ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้า
วันนี้เราจะไม่หยอดหน้ากะทินะเราไม่อยากกิน
ไม่ชอบไม่ชอบ เอานี่คือได้ชามอย่างนี้ ได้ชามในบ้านเรา
แล้วก็เรียง
บ้านเราคนไม่เยอะ
ใส่ซึ้ง เนี่ยแล้วก็ตักไปเรื่อยๆให้เสร็จก็เอาไปนึ่ง รอน้ำเดือดปุดๆแล้วก็นึ่ง
ใบมะกรูดไม่เป็นไรตั้งได้พอดี
ตั้งน้ำให้ ร้อนแล้วก็ วางไป
เราก็ทำแค่นี้กินได้ตั้งหลายมื้อ
โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูห่อหมกหัวปลาแซลมอนนะอีกหนึ่งเมนูอร่อยที่เราทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ นะก็ถ้าใครอยากราดกะทิก็ให้เอากะทิไปตั้งไฟใส่เกลือแล้วใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็คนจนมัน ข้นนะแล้วก็เอามาราด บนห่อหมกนะก็เสร็จแล้วแค่นี้ก็ทานได้เลยนะครับโอเคนะสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ